สวัสดีทุกคนนะครับ ข้างหลังที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างแล้วนะครับ เรามาอยู่กันในอีกจักรวาลหนึ่งของ mod Garry's Mod นะฮะ นี่คือจักรวาลของ SCP นะครับ mod ตัวของอสุรกายคุณเทรเวอร์เนี่ยจะเป็น mod ที่ชื่อว่า ด็อกเตอร์ G Base นะครับ ส่วน mod ของ SCP เนี่ยชื่อว่า เออถ้าจำไม่ผิดนะ ซี พี ที Base นะครับ ระบบมันน่าจะต่างกันกำลังศึกษาวิธีการใช้อยู่นะฮะ คลิปนี้เราจะมาลองดูว่าแต่ละตัวหรือว่าแต่ละคนเนี่ยจะส่งผลต่อผู้เล่นนะฮะเวลาเข้าไปโดนหรือว่าเข้าไปอยู่ใกล้ๆยังไงบ้างนะฮะ SCP ตัวแรกนะครับคือ SCP เก้าแปดสาม นะฮะ เจ้าลิงถือระฆังนะครับ อันนี้เนี่ยผมจำได้จากเกม SCP นะฮะ คือถ้าเกิดเขาร้องเพลง Happy Birthday นะครับจนจบเราจะแก่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ในเกมนั้นคือเราแก่จนแบบเดินแทบไม่ไหวแล้วก็ล้มลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ยังไงเรามาลองดูนะฮะ เออเหมือนกันเลยอะ ติ๊งติ๊งติ๊งเหมือนกันด้วย Happy Birthday แล้วอ๋อซ้ายมือล่าง นี่ไงเราแก่ขึ้น เฮ้ยมีเสียงแบบขาดๆด้วยฮะ ติ๊งติ๊งติ๊ง Happy Birthday แก่ขึ้นอีกแล้วครับ เฮ้ย โอ้ จอมืดครับ ตาแดงเลย เราแก่ขึ้นอีกแล้ว เฮ้ยเอ้ยโอ้ เรียบร้อยโอ้ยดูหน้าดูหน้า หน้าเหมือนแบบสะใจยังไงก็ไม่รู้ มีเอฟเฟกต์แบบหน้ามืดด้วย ไปไกลๆมากๆเลยฮะ ไม่ได้ยินเสียง Happy Birthday จะยังแก่ไหม ไม่ได้ยินนะฮะตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงเขาร้องเพลง Happy Birthday ไม่แก่นะครับไม่ขึ้นมาฮะเอฟเฟกต์ ไม่แก่ขึ้น แสดงว่าต้องอยู่ในบริเวณที่ได้ยินเสียงที่เขาร้องเพลงวันเกิดนะครับ ต้องเข้ามาใกล้ครับเขาถึงจะร้องอยู่ไกลๆเขาไม่ร้องเพลง เรียบร้อย อ่ะ นี่คือ SCP เก้าแปดสาม นะฮะมี เอช พี อยู่สามร้อยนะครับ มี เอช พี อยู่สามร้อยนะ <laughs> ร้องเพลงอะไรติ๊งติ๊งติ๊งอะไรติ๊งติ๊งติ๊งอะไร นี่ ต่อไปคือ SCP ศูนย์สามห้า นะฮะ เจ้าหน้ากากขาวนะครับ ใครใส่หน้ากากนี้คือจะโดนควบคุมนะฮะ เอฟเฟกต์ของหน้ากากนี้จะเป็นยังไงนะครับมาดูกัน ใช่เลยเหมือนในเกม SCP เลยเขาสร้างเหมือนเป็นหนวดปลาหมึกขึ้นมาเอ้ยหนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึก แล้วเขาก็จะพูดปั่นหัวปั่นประสาทเราหลอกเรานะฮะ บอกให้เราเชื่อใจเขาแต่ว่าทำไมสร้างหนวดขึ้นมาตีล่ะอือหือแล้วตัวเขาตีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนวดเยอะไป จะลองดูว่าตัวเขาตีเราหรือเปล่า ตัวเขาตีเราไหมไม่ตีตัวเขาทำอะไรเราไม่ได้ เฉพาะหนวดเท่านั้น โอเค นี่คือ SCP ศูนย์ สาม ห้า นะฮะ หน้ากากขาวนะครับ ต่อไปคือ SCP หนึ่งศูนย์หก นะฮะ น่าจะเป็นชายชราใช่ไหม ดวงตาเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเดินผ่านกำแพงได้ใช่หรือเปล่า ทะลุกำแพงได้หรือเปล่า ทำไมกำแพงมันนอนลงเงี้ย เอ้า พังหมด อันนี้ก็ได้ อ่ะไม่เป็นไร อันเดียวก็น่าจะได้ ดูว่าใช่ SCP ที่ทะลุกำแพงนี้หรือเปล่านะฮะ เอช พี ห้าพัน นะครับ นี่ไง เดินมา น่าจะใช่ใช่ไหม เดินทะลุกำแพง นี่จริงด้วยครับ เหมือนเป็นน้ำมันทะลุกำแพงมา ที่ต้องวิ่งหนีตรงที่ไฟฟ้า ใช้ไฟฟ้าช็อต ถ้าจำไม่ผิด ทะลุกำแพงมา อ่า ไหนลองจับเราสิ อืม จับเฉยๆนะฮะ มี damage เอช พี เท่าไหร่นะ ห้าพัน นะครับ ตีได้ไหม ตีได้ ตีไม่เข้าเหรอ เอาตีไม่เข้าครับ ตีไม่เข้า ใช้ปืนได้ไหม ปืนก็ไม่เข้า ต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย มีปืนไฟฟ้าไหม เดี๋ยวก่อน อาร์ พี จี ได้ไหม ลองดูหน่อย ไม่เป็นอะไรฮะ เอช พี ไม่ลดครับ ส่วนคนนี้นะครับ ยังมีบทอยู่ใน จี ที เอ อยู่นะฮะ ยังไม่จบ มอดมีปัญหานิดหน่อยนะฮะ แวะมาตรงนี้กันก่อน SCP ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ หน้ากากอีกาดำนะฮะ เอฟเฟกต์จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โอ้โอ้เดินมาบีบคอ ใช่ใช่อย่างนี้จริงด้วย ให้บีบ โอ้ โอ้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 เดี๋ยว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 ติดสถานะครับ เหมือนหน้ามืด เหมือนเห็นเป็นภาพลายๆ เอาใหม่อีกรอบนึง เอ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะฮะ แต่ว่าติดสถานะนะครับ มองไม่ชัด เนี่ยฮะ ติดสถานะแบบเหมือนหน้ามืดนิดนึงนะครับ เดินเร็วเหมือนกันแฮะ เอช พี เท่าไหร่นะ เอช พี สองพัน ตีได้ไหม ตีได้ครับ คือเอฟเฟกต์นอกจากว่าจะมีเอฟเฟกต์ที่ภาพแล้วยังมีเอฟเฟกต์เสียงด้วยนะฮะ mod ตัวนี้ แต่ว่ามันมีพวกเพลงพวกอะไรด้วยนะฮะ อาจจะต้องปิดนะครับ คนต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะรู้จักกันดี เจ้าขนมปังนะฮะ SCP หนึ่งเจ็ดสาม มี เอช พี อยู่ สี่พัน นะครับ หลักๆเลยคือห้ามหลับตาห้ามกระพริบตานะครับ กระพริบตาปุ๊บเขาจะมาอยู่ใกล้ อุ๊ เดี๋ยวสิใจเย็นเพิ่งจะเปิด มาเองเลยเมื่อกี้เดี๋ยวก่อน อีกแล้ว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 เดี๋ยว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 มีเอฟเฟกต์กระพริบตาให้ด้วยครับ หลับตาเอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออลอยได้ไหม <laughs> ลอยได้ไหม <laughs> โอเคเราก็พริบตาแล้วนายจะมาหาเราก็จริงแต่นายลอยได้หรือเปล่า เออ <laughs> ลอยไม่ได้ดิ ยังไงเจ้าขนมปัง เออลอยมาไม่ขึ้น ลอยไม่ขึ้น <laughs> ตัวต่อไปนะฮะ อันนี้ผมไม่เคยเห็นครับ อันนี้คือ SCP สามศูนย์สาม นะฮะ รู้สึกว่าจะเหมือนเป็นถ่ายรูปมาจากปากมาเลยอะ ถ่ายคนยิ้มมาเลยนะฮะ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ยังไงทำอะไรได้บ้างอะมาดูกันนะฮะ อู้ โจมตี ใช้มือโจมตี ใช้มือโจมตีแล้ว เดี๋ยวนะผมตั้งกล้องดีกว่า จะได้ดูง่ายๆหน่อย อ๋อ ใช้มือบีบฮะ ใช้มือดึง แต่ไม่มีอาการอย่างอื่นนะฮะ ตีได้ครับ โอ้ แต่เขาไม่เดินตามแฮะ เหมือนไม่เคลื่อนที่อ่ะ นี่ผมก็เปิดให้เขาเคลื่อนที่ได้นะ แต่เขาไม่เดินนะครับ มองตามอย่างเดียว ใช้มือบีบ แล้วก็ดึง เหมือนเป็นการฉีกร่างอะไรประมาณนั้นนะฮะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมออกไปอ่านวิกิแป๊บหนึ่ง SCP สามศูนย์สาม นะครับ เขาบอกว่ามักจะโผล่มาปรากฏตัวหลังประตูหลังกำแพงอะไรอย่างนี้นะฮะ ใบหน้าเนี่ยจะเป็นรูปปากที่มีฟันของคนขนาดใหญ่นะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ข้างๆเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าจะหยุดทำงานชั่วขณะ มันมีอะไรที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้าง ผมหาอะไรที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะ <laughs> มันมีแต่ prop อ่ะ มันไม่มีอะไรที่แบบเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ต่อไปคือ SCP หกห้าศูนย์ นะครับ เหมือนจะเป็นตัวโลหะใช่ไหมอ่ะ ตัวเป็นเหมือนโลหะนะครับ แต่ว่าตี เอช พี ลดเหมือนกันนะ มาดูหน่อยว่ามีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ โจมตีเราไหม ไม่โจมตีนะฮะ คือเหมือนปกติแล้วจะโผล่ขึ้นมาให้ตกใจเฉยๆใช่ไหม คือถ้าเกิดเราหันหลังเขาจะตามเรามาอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด นี่ไง แต่ตัวเขาเองไม่โจมตีนะฮะ แต่เวลาเราตีเขาเนี่ยบุบนะ เป็นโลหะอะไรประมาณนั้น เอช พี ลดด้วย อืม นี่ไง <laughs> มา jump scare โอ้หัวแข็งนะเนี่ย ตีหัวไม่บุบ แต่ตีตัวแล้วบุบ โอเคฮะ นี่คือ SCP หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ SCP หกแปดสอง นะฮะ เจ้าอสุรกายที่อยู่ในน้ำกรดนะครับ ก็คล้ายๆกับที่เราเคยเห็นปกติเลยนะฮะ เดี๋ยวดูดวงตานิดนึง ดวงตามีสิบอันเหมือนกัน สิบดวงตาไม่สิบอัน เป็นสีส้มนะฮะ ร่างกายก็ผุพังนิดหน่อยนะครับ มีโครงกระดูกให้เห็น แต่ที่น่าสนใจคือ เอช พี ครับ เอช พี เท่าไหร่เนี่ย ห้าล้านใช่ไหม เอช พี ห้าล้านนะครับ เอช พี เยอะมาก โอเค เรามาดูว่าเขาโจมตีเรายังไงนะครับ มีเอฟเฟกต์อะไรติดตัวเราบ้างนะฮะ อู้ คำรามครับ เดินทีพื้นสั่นน่ะ เป็นการงับฮะ เป็นการงับ แต่เคลื่อนไหวช้านิดนึง เคลื่อนไหวช้านิดนึงอ่ะให้กัด ให้กัด อืม เป็นการงับ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรติดตัวเรานะฮะ ที่เห็นคือพื้นสั่น เดินสั่นสะเทือนนะฮะ อันนี้คือแขนคนใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ มีแขนคนด้วย ใครไปอยู่ข้างในอ่ะ เดี๋ยวลองตีหน่อย อือหือ โอ้ รี เอช พี ได้เอง นายขี้โกงอ่ะ เอช พี เขารีเองด้วย ฟื้นตัวได้เร็วใช่ไหม ดูฮะ ฟื้นตัวได้ครับ โดนโจมตีไปแต่ฟื้นตัวเองได้ โดน อาร์ พี จี ไปก็ไม่เท่าไหร่ อืม หมดแล้ว ก็ยังฮิวตัวเองได้อยู่ดีฮะ โอ้แข็งแกร่งมาก เป็นไง เป็นไง เจอปืนนี้เข้าไปสลายเลยฮะ ยังมีอีกนะฮะ SCP มีเยอะเลยนะครับ นี่ เพียบเลยนะฮะ อันนี้เป็นชุดแรกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ เลือกออกมาดูก่อน ยังมีอีกหลายตัวนะฮะ อาจจะต้องไปคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ